ขยันต่อยเดินต่อยเร็ว ไม่ต้องหนีมากไม่ต้องเต้นมากไม่ต้องเต้นขยับไปเรื่อยขาขยับอย่ายืนขาตายขยับเข้าขยับออกซ้ายขวาไปเรื่อย ขยับไปขยับไปปุ๊บปั๊บปุ๊บขาย้ายไป ย้ายไปเออย้ายไปย้ายไปย้ายอยู่เรื่อยขาขยับไป เออนั่นแหละนั่นแหละสำหรับเรียกดึงต่อยดึงต่อยอ่ะตายหน้าตายหลังมั่งขาขยับมั่ง ไม่ใช่ไปยืนบล็อกยืนเออนั่นแหละ โอ้ซ้ายมั่งขวามั่งก็ต่อยไม่โดนแล้ว ถึงโดนก็โดนไม่เต็มยืนบล็อกอะมันมีโอกาสโดนลอดกาดมา ขยับไปออกเร็ว อย่าถอยมากคุมแล้ว
อ่าโดน
ดีดี ดีเร็วมาเลยจะต่อยเร็วเร็ว เออเร็วเร็วเร็ว ดี ออกก่อนออกก่อนออกก่อนนั่นแหละออกก่อน ฟาดมางั้นก็ดึงได้มาบล็อกดึงกดมันได้โยกได้ หลบได้มือไม่บล็อกไว้แค่นั้นเนี่ยเอา เดี๋ยวไปยืนทื่อเขาทุบ ขยับออกได้ มือซ้ายจำเลย โดนกด โดนเฮ็ดร่วงนั่นเนี่ย ต่อยเร็วต่อยเร็ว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  เห็นไหมรอดไหม บอกว่ายืนบล็อกยังไงก็โดนเอาเร็วๆ เขาก็อยากมาก็สายไปแล้วหัวสายไปก็จบแล้ว
สามผ่านเร่ง เร่งแล้ว เร่ง
ต่อยโดนแล้วต่อยดิเออเออโดนแล้วต่อยตามไปดิโอ้โหไปยืนอยู่เลย มันยังไม่ลงตามไปดิ ขยับไปเออขยับไปแย่ไปมือซ้ายแย่มันหลอกไว้ไว้หลอกไว้เออหลอกไว้ขยับไปยึกยักยึกยักเออเออต่อย
เร่งแล้วเร่งแล้ว
เออต่อยแน่เร็ว เร็วเร่งเร็ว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  ยังเสมอกันอยู่หาคนชนะอยู่เร็ว หาคนชนะอยู่ เละไปโต้นะเละไปโต้นะแพ้นะ
เบรก
เอาเร็วเร็วเร็ว เร็วไงเอาอีก โอ้ยโดนแล้วเอา ไปเร็วเร็ว อีกอีกชุดหนึ่งใหม่อีกชุดหนึ่งเร็ว อีกชุดหนึ่งชนะเร็วเร็ว ยังยังยังไม่เข้าเฮ้ยโดนแล้วหมัดเดียวเองเร็วอีกชุดเร็ว อีกชุดหนึ่งยังไม่ชนะเร็ว เร็วแทบเข้าไป อีกหน่อยอีกหน่อยน่าโดนกระแทกขึ้นมาแล้วเห็นไหมน่ะ เร็ว เร็ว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 ต่อยต่อยต่อย ต่อยดีต่อย